หลังสงครามโลกครั้งที่สอง manchester united เริ่มต้นยุคใหม่ภายใต้ชายคนหนึ่ง เขาชื่อว่า matt busby บัสบี้มีแนวคิดที่ต่างจากทุกคนในยุคนั้น เขาเชื่อว่าอนาคตของทีมต้องเริ่มจากเยาวชน เขาไม่อยากแค่ซื้อนักเตะ แต่เขาอยากที่จะสร้างนักเตะเหล่านั้นขึ้นมาครับ เด็กหนุ่มอายุน้อยในชุดสีแดงเหล่านั้น เต็มไปด้วยพลัง ความฝัน และหัวใจที่เล่นเพื่อสโมสร พวกเขาถูกเรียกว่า busby babes ทีมที่ทั้งโลกหลงรัก โดยชื่อ busby babes นั้นมาจากชื่อของ matt busby และคำว่า Babe มาจากคำว่า Baby ที่แปลว่าเด็กๆ หรือถ้าจะแปลให้ง่ายๆก็คือ busby babes นั้นแปลว่าเด็กๆของ Busby นั่นเองครับ อายุเฉลี่ยของ busby babes นั้นอยู่ที่ประมาณ 21-22 ปีเท่านั้น โดยมีนักเตะที่โดดเด่นได้แก่ บ๊อบบี้ ชาร์ลตัน เลียม วีแลน ทอมมี่ เทเลอร์ และที่โดดเด่นที่สุดคือ ดังแคน เอ็ดเวิร์ด ที่ได้ลงเล่นให้กับทีมชาติอังกฤษตั้งแต่อายุเพียงแค่ 18 ปีเท่านั้น busby babes พาแมนยูคว้าแชมป์ลีกอังกฤษถึง 2 ปีซ้อน และกลายเป็นทีมอังกฤษทีมแรกที่ได้ไปเล่นยูโรเปี้ยนคัพ หรือปัจจุบันมีชื่อว่า ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก สำหรับแฟนบอลณเวลานั้น manchester united ไม่ใช่แค่สโมสร แต่คือความหวังของยุคใหม่ที่จะไปยิ่งใหญ่ในเวทียุโรปครับ ช่วงท้ายนี้ทุกคนอาจสงสัยว่า แล้วฉายาปีศาจแดงมาได้ยังไง และ busby babes หายไปไหน โปรดติดตามตอนต่อไปครับ หากชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ The RedCast ด้วยนะครับ